สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์สุกัญญาพาสุขนะคะ วันนี้ได้น้อมนำบทสวดมนต์ พระคาถาบท พาหุงมหากา และมหาการุณิโก มาสาธยายมนต์ด้วยการแปลความหมาย บทพาหุงมหากา เป็นบทสวดมนต์ที่มีค่าที่สุด เพราะเป็นชัยชนะ อย่างสูงสุดของพระบรมศาสดา จากพญาวัสวัตตีมาร จากอา ละวกยักษ์ จากช้างนาลาคิรี จากองคุลิมาน และจากนางจินจมาวิกา เป็นชัยชนะที่พระพุทธองค์ ทรงได้มาด้วยอิทธิปาฏิหาริย์ และด้วยอำนาจแห่งบารมีธรรมโดยแท้ หลวงพ่อจรัญ ท่าน ปรารถนาจะให้พวกเราสวดกันเป็นประจำทุกวัน เพราะนอกจากจะคุ้มภัยให้กับตัวเองแล้วยังคุ้มครองถึงคนในครอบครัว และถ้าหากคนในประเทศ ได้สวดกันมากๆ ก็จะทำให้ประเทศชาติ บ้านเกิดของเรา มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง พวกคนพาลสันดานหยาบก็จะแพ้ภัยไปอย่างถ้วนหน้า การสวดจะทำให้เราได้รับชัยชนะ มีความเจริญรุ่งเรือง ตลอดกาลนาน มีสติระลึกได้ หากตายก็จะไปสู่สุคติภูมิ ในการสวดมนต์จะเริ่มด้วยบทอธิษฐานอัญเชิญเทวดา แล้วก็สวดมนต์ จบแล้วจะแผ่เมตตาให้ตนเองและให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย แผ่ส่วนกุศลและ กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ในการกล่าวคำอธิษฐานอัญเชิญเทวดาและขอพรพระท่านผู้ฟังน้อมใจตามและฟังเสียงของดิฉันไปก็ได้นะคะ คำอธิษฐานอัญเชิญเทวดาและขอพรพระ ข้าแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า ข้าพระเจ้า ขอน้อมอัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ได้โปรดเสด็จมาฟังการสวดมนต์ของข้าพเจ้า ขอให้มาอนุโมทนาบุญและประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ ข้าพเจ้าขอขมากรรม หากกรรมใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว ผิดพลาดประการใด ด้วยกายวาจาใจก็ดี ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงในวันนี้ ทั้งที่ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ทั้งที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ทั้งที่รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี และรู้เท่าถึงการก็ดี ขอทุกๆพระองค์จงโปรดเมตตาอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ ขอพระองค์ท่านทั้งหลายจงประทานพรให้ข้าพเจ้าพ้นจากสัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไร จงพ้นไปจากตัวของข้าพเจ้า และขอให้ข้าพเจ้าได้ตาทิพย์หูทิพย์และเจโตปริยญาณ อย่างรู้จิตใจผู้อื่น พร้อมทั้งเกิดดวงตาเห็นธรรม ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานด้วยเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตัง ครีเมขรังอุทิตโครตเสนมารัง ทานาทิธัมมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ พระจอมมุนีได้เอาชนะพระยามารผู้เนรมิตแขนมากตั้งพัน ถืออาวุธครบมือ ขี่ช้างครีเมขระ มาพร้อมกับเหล่าเสนามาร ซึ่งโห่ร้องกึกก้อง ด้วยวิธีอธิษฐานถึงทานบารมีเป็นต้น ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแด่ท่าน ด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้นเถิด มาราติเลกมภิยุติตสัพพรัตติง โครัมปนารวากามคามัตถทายคัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อนึ่งพระจอมมุนีได้เอาชนะยักษ์ ชื่ออาละวกะ ผู้มีจิตหยาบกระด้าง ผู้ไม่มีความอดทน มีความพิลึกน่ากลัวกว่าพญามาร ซึ่งได้เข้ามาต่อสู้อย่างยิ่งยวดจนตลอดคืนยันรุ่ง ด้วยวิธีทรมานอันดี คือขันติความอดทน ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแด่ท่าน ด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้นเถิด นาลาคิลิงคชวรัง อติมัตตภูตัง ทาวคิจักกมัสนีวาสุธารุทันตัง เมตัมภุเสกะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ พระจอมมุนีได้เอาชนะช้างตัวประเสริฐ ชื่อนาลาคิลี ที่เมายิ่งนัก และแสนจะดุร้าย ประดุจไฟป่าและจักราวุธและสายฟ้า ด้วยวิธีรดลงด้วยน้ำ คือความมีพระทัยเมตตา ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแด่ท่าน ด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้นเถิด อุกขิตาคคามติหัตถสุธารุทันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมารวันตัง อิทธิปิสังคตามโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ พระจอมมุนีทรงคิดจะแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ จึงได้เอาชนะโจรชื่อองคุลิมาน ผู้แสนจะดุร้าย มีฝีมือ ถือดาบวิ่งไล่พระองค์ไปสิ้นระยะทางสามโยชน์ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแด่ท่าน ด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้นเถิด กัตตวานากัตถมุทธลังอิวะคัพพินิยา จินจายาทุตถวัจจนัง ชนกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ พระจอมมุนีได้เอาชนะคำกล่าวใส่ร้ายของนางจินจมานวิกา ซึ่งทำอาการเหมือนดังตั้งครรภ์ เพราะเอาท่อนไม้กลมผูกไว้ที่หน้าท้อง ด้วยวิธีทรงสมาธิอันงาม คือความกระทำพระทัยให้ตั้งมั่นนิ่งเฉยในท่ามกลางหมู่ชน ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแด่ท่าน ด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้นเถิด สัจจังวิหายามติสัจจกวาทเกทุง วาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปะชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ พระจอมมุนีผู้รุ่งเรืองด้วยแสงสว่างคือปัญญา ได้เอาชนะสัจจกนิครนผู้มีความคิดมุ่งหมายในอันจะละทิ้งความสัตย์ มีใจคิดจะยกถ้อยคำของตนให้สูงประดุจยกธง และมีใจมืดมนยิ่งนัก ด้วยการแสดงเทศนาให้ถูกใจ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแด่ท่าน ด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้นเถิด นันโทปนันทภุชคังวิพุทธังมหิทธิง ปุเตนะเถระภุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ พระจอมมุนีได้เอาชนะพญานาคราช ชื่อนันโทปนันทะ ผู้มีความรู้ผิดมีฤทธิ์มาก ด้วยวิธีบอกอุบายให้พระโมคคัลลานะเถระพุทธชิโนรส แสดงฤทธิ์เนรมิตกายเป็นนาคราชไปทรมานพญานาค ชื่อนันโทปนันทะนั้น ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแด่ท่าน ด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้นเถิด ทุกขาหะทิฏฐิพุทธเคนะสุทัตหัตถังพรัมมัง วิสุทธิชุติมิธิภกาพิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ พระจอมมุนีได้เอาชนะพระพรหมผู้มีนามว่าท้าวพกาพรหมผู้มีฤทธิ์คิดว่าตนเป็นผู้รุ่งเรืองด้วยคุณอันบริสุทธิ์ ผู้ถูกพญานาครัดมือไว้แน่น เพราะมีจิตคิดถือเอาความเห็นผิด ด้วยวิธีวางยา คือทรงแสดงเทศนาให้ถูกใจ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแด่ท่าน ด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้นเถิด เอตาปิพุทธชยมังคละอัตถคาถาโย วาจโน ทินาทิเนสรเตมตันที หิตวานเนกาวิวิธานิ จุปัตถวานิ โมขังสุขังอธิคะเมยะนโรสปัญโย บุคคลใดมีปัญญาไม่เกียจคร้าน สวดและระลึกถึงพระพุทธชัยมงคลแปดคาถาเหล่านี้ทุกๆวัน บุคคลนั้นจะพึงละความจัญไร อันตรายทั้งหลายทุกอย่างเสียได้ และเข้าถึงความหลุดพ้น คือพระนิพพานอันบรมสุขนั้นแล มหาการุณิโก มหาการุณิโกนาโถหิตายะ สัพพปานินังปูเรตวาปารมี สัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง พระพุทธเจ้าผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์ ทรงประกอบด้วย พระมหากรุณา บำเพ็ญบารมีทั้งหลายทั้งปวงให้เต็ม เพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นผู้ถึงความตรัสรู้ชอบอันสูงสุด ด้วยการกล่าวคำสัตย์จริงนี้ ขอชัยมงคลจงมีแก่ท่านเถิด ชยันโตโพธิยามูเรสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิ ชายสุชยมังคะเร อปลาชิตาปัลลังเกสีเสปตะวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานัง อคัปปโตปะโมทติ ขอท่านจงมีชัยชนะในมงคลพิธี เหมือนพระจอมมุนีทรงชนะมารที่โคนต้นโพ แล้วถึงความเป็นผู้เลิศ ในสัพพพุทธาภิเษก ทรงบันเทิงพระทัยอยู่บนบัลลังก์ที่มารไม่อาจจะผจญได้ เป็นจอมมหาปัตตภี ทรงเพิ่มพูนความดีแก่เหล่าประยุรญาติ ศากยวงศ์ฉะนั้นเทอญ สุนักขตัง สุมังคลัง สุปาภาตัง สุหุตถิตัง เวลาที่บุคคลและสัตว์ประพฤติดีประพฤติชอบ ชื่อว่าฤกษ์ดีมงคลดี สว่างดีรุ่งแจ้งดี สุขโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพรัมมจาริสุ และขณะดีครู่ยามดี ชื่อว่าบูชาดีแล้วในผู้ประพฤติอย่างประเสริฐทั้งหลาย ปะทักขิณังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขิณัง กายกรรมวจีกรรมอันเป็นมงคลสูงสุด ปะทักขิณังมโนกัมมังปณิธิเตปะทักขิณา มโนกรรมอันเป็นมงคลสูงสุด ความปรารถนาอันตั้งไว้เพื่อสิ่งอันเป็นมงคลสูงสุด ปะทักขิณานิกัตตวานะละพันตัตเถปะทักขิเน บุคคลและสัตว์ทั้งหลายทำกรรมอันเป็นมงคลสูงสุด ย่อมได้ประโยชน์ทั้งหลายอันเป็นมงคลสูงสุดแล ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา ขอให้ทุกสิ่งอันเป็นมงคลทั้งปวงจงมีแก่ท่าน ขอเทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงปกปักรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านตลอดกาลทุกเมื่อเถิด ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา ขอให้ทุกสิ่งอันเป็นมงคลทั้งปวงจงมีแก่ท่าน ขอเทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงปกปักรักษาท่าน สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านตลอดกาลทุกเมื่อเถิด ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา ขอให้ทุกสิ่งอันเป็นมงคลทั้งปวง จงมีแก่ท่าน ขอเทวดาทั้งหลายทั้งปวง จงปกปักรักษาท่าน สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่าน ตลอดกาลทุกเมื่อเถิด บทแผ่เมตตาแก่ตนเอง อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิททุกโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนีโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ บทแผ่ส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตูนังโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหตุสุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรูปัชฌายาจาริยานังโหตุสุขิตาโหนตุ คุรูปัชฌายาจาริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเวรีนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ข้าพเจ้า ขออุทิศบุญกุศลจากการสวดมนต์ในวันนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ในภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ แล้วโปรดอโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า ด้วยอำนาจความสำเร็จแห่งบุญนี้ด้วยเทอญ